บทอัลมาอูน ประทาน ณ นครมักกะฮ์ มีทั้งสิ้นเจ็ดโองการ อยู่ในส่วนที่ สามสิบ ทั้งเจ็ดโองการ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ข้าพเจ้าขอเริ่มสิ่งที่ชอบแห่งศาสนา โดยพระนามแห่งอัลลอฮ์ ผู้ทรงเมตตาในโลกนี้โดยทั่วไป และทรงเมตตาในโลกหน้าเฉพาะผู้ที่ศรัทธาตามคำสั่งสอนของพระองค์ วรรคที่หนึ่ง เจ้าเห็นแล้วมิใช่หรือ ผู้ที่ว่าการตอบแทนในวันปรภพเป็นเรื่องเท็จน่ะ วรรคที่สอง ที่จริงพวกนั้นก็คือ ผู้ที่ผลักไสเด็กกำพร้า มิให้ได้รับการอุปถัมภ์ตามสิทธิชนพึงได้ของเขา วรรคที่สาม และเขาไม่กำชับตนเอง และผู้อื่นให้อาหารแก่คนอนาถา ดังกล่าวนี้เป็นลักษณะของผู้ไม่ศรัทธาในวันปรภพ ส่วนผู้ศรัทธาในวันปรภพ เขาจะอุปถัมภ์เด็กกำพร้า และชอบให้อาหารแก่คนอนาถายากจนทั้งปวง วรรคที่สี่ แท้จริงความหายนะในการได้เข้าเหวนรก ต้องประสบแก่ผู้มีหน้าที่ต้องทำละหมาด วรรคที่ห้า ซึ่งพวกเขาละเลยต่อการละหมาดตามหน้าที่ของพวกเขา โดยทำล่าช้าจากเวลาที่กำหนด วรรคที่หก ซึ่งพวกเขาเป็นผู้มีความโอ้อวดกัน ในการกระทำละหมาดและศาสนกิจอื่นๆ ซึ่งได้แก่พวกสับปลับ ชอบทำละหมาดเอาหน้ามนุษย์ พอลับหลังมนุษย์ไม่ยอมปฏิบัติ วรรคที่เจ็ด และพวกเขาหวงห้ามเครื่องใช้ มิเอื้อเฟื้อให้ยืมแก่ผู้อื่น เช่นเข็ม ขวาน หม้อ และอื่นๆ เป็นอาทิ